หนึ่งสองสาม
เธอจะดีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจแต่ไม่อยากถาม กลัวรักมันไม่ไหว ขอบคุณครับพี่พี่น้องๆทุกคนครับ สวัสดีครับ
เก็บเก็บ
บาย
ฝากถือต่อฝากถือต่อ
ตบโตโก
ปิดตรงนี้นะ
ครับ
สุดยอดเลยเดียวครับ เป็นการโชว์ที่โชว์ได้ตกมันมากๆเลยนะฮะ
โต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 ก็
ครับ
คุยกันฝั่งนี้พี่ป๊อปครับมา
เวลามึงจะชมใครมึงช่วยจริงใจหน่อยได้ไหม
ผมว่ามันอยู่ใกล้เวทีนะพี่สักทีดีกว่า
โอ้เมื่อกี้คนที่ไปขี้นี่ไม่กล้าออกมาเลยทีเดียวนะพี่แซวนะครับผม
แซวนิดนึงนี่
ครับผม
เดินออกไม่ได้
ไม่กล้าขมิบขาด
เฮ้ยทำหน้าฟินหน่อยดิวะ
เมื่อกี้ด่าไม่ได้เลยออกเป็นพวนเลยอะ
ครับผม
ไอ้นกยังนั่งสะดุ้งอยู่หลังเวทีเลยนะ
เฮ้ยพี่โอพี่โอหน้าอร่อยเลยจริงพี่โอ
แม่นกไม่ได้เป็นคนปักตะไคร้ครับขอแก้ข่าว
เหรอ
เป็นน้องทีมงานชิวของเราปักตะไคร้
ใช้ได้
เฮ้ยหน้านิ่งมาก
ใช่
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่บอกชื่อแล้วกัน
ไม่บอกชื่อนี้
พอปักเสร็จปุ๊บฝนคร่ำลงมาเลย
นั่นไง
น้องมายืนร้องห่มร้องไห้แล้วบ่นคำเดียวสั้นๆว่า
สุดท้ายแล้ว
ฝักบัวเมื่อคืน
อย่าไปแก้ให้มันถ้ามันเล่นมาอย่างนี้อย่าไปแก้ให้มัน
เดี๋ยว
มันคนอย่างนี้ต้องปล่อยให้มันตาย เล่นมาทางนี้ปล่อยให้มันตาย
อย่าลงดิ
ถ้าแล้วถ้ามาอย่างนี้ถ้าเราอยากจะดูดีขึ้นเฮ้ยทำไมทะลึ่งงี้วะ
soju ค่ะ
ด่ากลับไป